ใส่ขวาโค้งๆมาครับท็อปลูกนี้ครับตูนสกัดทิ้งมา ชกทิ้งมาได้ครับ อยู่ที่ทางด้านครอบครัวกันสถิตพอดีนะ ขอบคุณได้ผู้สนับสนุนด้วยครับครอบครัวกันสถิตเอาละครับลองใส่ครับเจ้านิว ลูกไฟของแท้ครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ บอลโด่งข้ามคานนั้นเจ้านิว
ประมุขแหมเราอ่านตั้งนานว่าอ่านอะไรวะประมุขเออ
ครับ ครับ เอก
บอลออกหลังนะครับ
ระวังเจ็บ
อยากได้ลูก set play ขึ้นมาครับ จะได้แต่ที่พึ่ง
ไอ้นั่นไม่เอาเลย
วางขึ้นมา ติดทางด้านแดนกลางครับจะตา
ขายลูกชิ้นน่ะ
ท็อปเชิดเกียรติย้อนมาที่ทางด้านเส้นของขวาครับเจ้านิว เปลี่ยนแกนซ้ายมาลูกนี้จับจังหวะแรกไม่ดีครับ
แบงค์ ต้มไอ้เหี้ย ไอ้แบงค์
ขยับลูกนี้อ้าวแม่ทางด้านอ้ามธีรพงษ์ไส้เกียวครับตัดทิ้งมาข้าง
เนี่ยมันเล่น นี่แล้วก็ไอ้แบงค์นี่แล้วก็น้องมันอ่ะไอ้อ้วน
อยากได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับ
นี่ด้วย
จวับ
ไอ้ ไอ้นู่นอ่ะ
จวัดจวัดลูกนี้ ใส่มาที่ทางด้านท็อปเชิดเกียรติครับแล้วลูกนี้เจอสกิด
เจอรถถังตลาดหลวง
อย่างไม่ได้เป็นลูกฟรีคิกครับ ท็อปเชิดเกียรติชมลื่น สัญญาณนกหวีดมา ท็อปเชิดเกียรติแล้วลูกนี้
อ๋อไอ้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 นั่นน่ะ
อยากได้ลูก set play ขึ้นมาครับ
ซ้ายซ้ายอ่ะ
ทางด้าน ที เอ็น เอ เอฟ ซี ครับ เกมก็ยังไม่หวือหวาครับยังไม่มีตัวเปลี่ยนเกมครับทั้งสองทีม
มันก็ดี เพื่ออะไรวะ
วางยาวขึ้นมาครับตรงนี้พี่ตูนยางติด แดนกลางครับอ้ำฝากที่ทางด้านมนเทียน ขยับย้อนมาครับ ได้ ได้ เอาครับจังหวะนี้ครับท็อปเชิดเกียรติกดบอลเล่นโอ้โห ไม่พร้อมเล่นครับสำหรับทางด้านจาบอล
ต้องรีบต้องรีบช้าช้าต้องรีบช้า
นะครับ จาบอล
มามาซ้ายพี่มาซ้ายพี่
บอลอยู่ที่ทางด้าน ที เอ็น เอ เอฟ ซี ครับจะได้เปิด set play ขึ้นมา พี่ตูนครับขยับออกซ้ายเลยฮะ ฝากเข้ากลางมาลูกนี้ อามจีระพงษ์ไส้เกียวครับให้ธนตาประธาน มนเทียนเจอหลุมสองครับโอ้โหลูกนี้บอลได้เปรียบไปกันต่อครับ ให้มาซ้ายครับจับบอลจังหวะนี้ครับย้อนคืนมา ให้มาลูกนี้มาครับเป็นทางด้าน เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับเก็บได้ครับทางด้านเจ้าจ่า ออกซ้ายมาครับนิบาส เก็บที่ทางด้านเจ้านิวฮะนิวกระชากขึ้นมาเองครับเปิดลูกนี้ บอลไปโดนแขนนะเจ้านิวครับได้ฟาวครับ ไม่ตรงจุดครับ โอเค กดบอลเล่นเลยครับแบงค์เฮ้ยเอาลบใส่
เอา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  โอ้โห
ลูกนี้ไม่ผ่าน ยังได้ครับลูกนี้ซ้ายมา บาสเปิดมาติดตายประธานเอาครับเกมเริ่มสนุกขึ้นแล้ว เจ้านิวให้มาสั้นๆลูกนี้โดนแซะ เป็นทางด้านมนเทียนครับไปกระแทกจากด้านหลัง กดบอลไม่ตรงจุดครับตรงจุดด้วยนะฮะ ได้ลูกฟรีคิกครับรมบุญรมสุขครับ
ไอ้แบงค์ไม่หัวหลังเท้าเลยวะ
ซ้ายลองใส่ครับลูกนี้บาส ติดแดนกลางครับขยับซ้ายมาเจ้านิวแล้วลูกนี้ว่ายังไงลองใส่อีกทีนึงโห โอเซเน่ โอ้โหลูกนี้ครับ อยากได้ลูก set play ขึ้นมาครับ ดรในไตที่พึ่งครับเจ้าเอ็ก เกม ค่อน